วิธีการ เปิดคีย์โปรแกรมสร้างแพทเทิร์นสำเร็จรูปนะครับ อันดับแรกก็คือมาที่ วันวันที่ก่อนอ่าเปลี่ยนวันที่ ดับเบิลคลิกที่วันที่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสิบ อ่า เพราะจะล็อกวันที่ตัวนี้ไว้เสมอ ทุกครั้งที่เปิดใช้ก็ต้องเปลี่ยนวันที่เป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันสิบ เสร็จแล้ว Apply แล้วก็โอเค ทีนี้ก็ดับเบิลคลิกที่ตัวกบอาจารย์เซฟไว้ที่หน้าจอแหละก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลย หน้าตาตัวคีย์มันจะเป็นอย่างนี้ เสร็จแล้วก็มาคลิกตรง load dump อ่ามันจะมีสองคีย์ คีย์แรกจะเป็นคีย์ของ สร้างแล้วก็เกรด คีย์ที่สองเป็นคีย์ mark ทีนี้เราก็ เลือกทีละคีย์ คีย์แรกก่อนสร้างเกรดแล้วก็ติ๊กถูกตรง Open แล้วก็คลิก Open แล้วก็รอแป๊บหนึ่งมันจะอ่านคีย์ อ่าเสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมก็คือ load dump แล้วก็ คลิก key mark แล้วก็คลิก Open อ่าแล้วก็คลิก Open อีกครั้งหนึ่งเสร็จแล้วก็ รอมันอ่านคีย์แป๊บหนึ่ง แล้วก็มาคลิกตรง Driver อ่าแล้วก็ ติ๊กถูกตรง Automatic Start แล้วก็ Save State อ่าเสร็จแล้วก็ปิดไปเลย ทีนี้เราก็สามารถจะเปิดโปรแกรมพร้อมใช้งานได้ตามปกติ ก็คือสร้างแล้วก็เกรด อ่าแล้วก็ตัว Mark ทุกครั้งที่เปิดโปรแกรมก็คือเราต้องเปิดคีย์ด้วยวิธีนี้ทุกครั้ง